ทุกคนวันนี้มาบ้านแม่ย่านะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูพริกชี้ฟ้าที่แม่ย่าปลูกให้นะคะ แบบ2 ปีแล้ว เพราะว่าเวลาหน้าหนาวเขาจะเอาขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่นางก็เก็บมาให้นะ มาดูต้น น้องประมาณ2 ปีกับ3 ปีนะคะ คือดกมาก แล้วก็นางก็ปลูกให้ใหม่ อีก 2-3 ต้นนะคะ ก็ดกเหมือนกัน เดี๋ยวกลับกล้องเลยนี่ ขึ้นเขียวๆ ขึ้นดอกเต็มเลย แล้วก็อันนี้เป็นพริกแบบไม่เผ็ดนะคะ นี่เขาจะปลูกไว้กินเอง เป็นพริกประเทศอะไรไม่รู้สักอย่าง ดกมาก สบายเลยก็ปลูกไว้ก็คือกินเรื่อยๆนะคะ นี่กลับกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่ง ลูกใหญ่มากนะ พริกชี้ฟ้านี่คือชี้ของจริงเลย ดูดิ ชี้ของจริงนะคะ ถูกต้อง เขียวๆนี่คือเต็มไปหมดเลยนะ ดูดิ เนี่ย